ยายเทอร์โบ ผีญี่ปุ่นดังไกลถึงไทยแลนด์ นี่คือหนึ่งในตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญของประเทศญี่ปุ่น เรื่องสยองขวัญนี้ดังไกลมาจนถึงประเทศไทยเรากันเลยทีเดียว ตอนนี้นะครับคงไม่มีใครจะไม่รู้จักนะครับกับยายแก่เทอร์โบ โยไคในตำนานนะครับจากอนิเมะเรื่องดันดาดัน เธอเนี่ยนะครับก็มีรูปร่างเหมือนหญิงชราทั่วไปนะครับแต่สามารถวิ่งหรือว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้นะครับเรียกได้ว่าวิ่งเทียบเท่ากับรถยนต์ที่เหยียบมามิดกันเลยทีเดียว โดยยายแก่เทอร์โบนะครับมักจะสิงอยู่ตามถนนในชนบทหรือว่าถนนร้าง ซึ่งหนึ่งในถนนชื่อดังนะครับที่ญี่ปุ่นก็คือบริเวณภูเขาระโกเมืองโกเบนะครับว่ากันว่าเธอสามารถวิ่งได้ความเร็วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว ส่วนในประเทศไทยนะครับก็มีเรื่องเล่าที่คล้ายกันนะครับแต่จะเรียกกันว่ายายสปีด โดยมีการเล่าว่าในเวลากลางคืนนะครับถนนเปลี่ยวๆมีคนพบหญิงชรานะครับที่วิ่งตามมารถด้วยความเร็วสูงครับว่ากันว่ายายแก่คนนี้นะครับคือคุณยายที่อาศัยอยู่แถวนั้นแต่กลับต้องมาเสียชีวิตเพราะถูกรถชนครับพอเกิดเหตุแบบนั้นนะครับวิญญาณก็เลยติดอยู่กับที่แล้วก็เกิดความอาฆาตนะครับกับใครก็ตามที่ขับยานพาหนะมาเร็วๆและบ้านเรานะครับเรื่องของยายสปีดเนี่ยก็เคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ฉายในโรงหนังไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยและแน่นอนนะฮะว่าตำนานเหล่านี้ก็ยังจะคงถูกเล่าขานกันต่อไปหรือสร้างความขนหัวลุกและก็ความตื่นเต้นให้กับผู้คนจวบจนปัจจุบันครับ